สวัสดีครับนะครับผมนะครับเด่นนะครับ วันนี้นะครับเรามายืนอยู่ที่ บริษัท Evbikeclub Thailand นะครับตั้งอยู่ที่ สวนสุขสวัสดิ์นะครับซอย สี่สิบห้านะครับมา ประมาณแค่สี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทางผมเนี่ยจะพาเข้าไปชม แล้วก็ไปดูนะครับภายในของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับว่าข้างในเนี่ยส่วนประกอบมันมีอะไรบ้างนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับตามผมมานะครับ ตามมาเลยนะครับอ่าตอนนี้เรากำลังเข้ามาในร้านนะครับ Evbikeclub Thailand นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเรามาเจอตัวนี้เข้านะครับเขาเรียก อ่า c-lion นะครับ c-lion สีเทานะฮะสวยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาชำแหละให้ดูนะครับว่าส่วนประกอบข้างในนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ขออนุญาตสาธิตก่อนนะครับ อ่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกคันนะครับจะต้องมีเบรกเกอร์นะครับ เราต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับเพื่อเป็นสะพานไฟนะฮะนะเปิดเสร็จแล้วอ่าไฟก็จะมาโชว์ที่จอเอ่อ L แอล อี ดี นะฮะจอตัวนี้สวยมากนะครับประมาณจอห้านิ้วครึ่งนะครับเป็นเป็นรุ่นเดียวที่จอใหญ่มากนะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะฮะทั้ง Daylight ทั้งไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟสูงนะครับแล้วก็มีไฟผ่าหมากนะครับไฟเลี้ยวแล้วก็แต่นะครับแล้วก็มี shift เกียร์ นะฮะคอยเปลี่ยน speed ความเร็วนะครับมาดูไฟท้ายนิดนึงนะฮะผมชอบไฟท้ายรุ่นนี้มากเลยนะครับนี่นะครับไฟท้ายนะฮะสวยมากนะครับผมเหยียบเบรกปึ๊บ นะสวยนะไฟท้ายรุ่นนี้ผมชอบจริงนะครับตอนนี้แหละตอนนี้ผมจะพามาเปิดดูภายในกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับอันนี้ผมรื้อไว้แล้วนะครับนะเออผมเปิดบอกมาแล้วนะครับ นี่อยู่บล็อกใหญ่มากนะครับตรงนี้นะครับสามารถวางแบตเตอรี่สำรองไว้ได้หนึ่งลูกถ้าคุณต้องการที่จะไปไกลกว่านะครับ แล้วผมรื้อมาแล้วนะทึบ อ่ามาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับนี่ครับ ภายในของรถคันนี้ ส่วนประกอบมีไม่เยอะนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับ ผมแกะดูนะฮะแกะดู โอเคนะฮะ เป็นแบตเตอรี่นะฮะเรียงกันอยู่ทั้งหมดนะครับสิบสองเอ่อสิบสองโวลต์นะครับหกลูกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของรถ yadea ตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่กราฟีนนะครับเป็นกราฟีนเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เขาเอามาทำแบตเตอรี่ ถ้าใครเคยศึกษาดูนะครับ ถามว่ารถไฟฟ้าเมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมลิเธียมดีไหมลิเธียมดีนะครับแต่ว่าพอมาอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยเจออากาศร้อนเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเขาเขาเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะประจุไฟได้เร็วเพราะว่าอากาศมันร้อนตัวเขาร้อนนะฮะเขาก็ไม่สามารถประจุไฟได้เร็วแล้วก็พอเขาประจุไฟได้ไม่ไม่เร็วนะครับเขาก็จะวิ่งไปได้ อ่าไม่ไม่ไกลเท่าที่ควรนะครับแต่ถามว่า ดีไหมดีนะครับใช้ได้นะครับแต่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับก็คือแบตเตอรี่กราฟีนนะครับคุณสมบัติคือกราฟีนเป็นอะไรที่ระบายความร้อนเร็วมากนะครับแล้วก็สามารถประจุไฟได้เยอะนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถวิ่งไปได้ไกลขึ้นอีกนะครับคราวนี้กราฟีนเนี่ยปีหน้าเนี่ยคุณจะได้เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าอย่าง Samsung Galaxy เนี่ยเขาก็จะผลิตแบตเตอรี่ กราฟีนมาในปีหน้าคุณได้ใช้แน่นอนนะครับคุณสมบัติของ Samsung Galaxy คือ จากที่คุณใช้ชาร์จแบต สองชั่วโมงนะครับแต่แบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy ชาร์จแค่ครึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาทีก็สามารถเอาไปใช้ต่อได้แล้วนะครับกราฟีนก็เลยมาอยู่ในรถคันนี้แล้วนะครับเป็นแบตเตอรี่กราฟีนนะครับ ต่อมานะครับหัวใจตัวหนึ่งนะครับอ่าดูตัวนี้เลย ตัวนี้คือกล่อง control นะฮะตัวนี้จะเป็นที่ศูนย์รวมของ อ่า สายแบตเตอรี่เข้าไปเซ็นเซอร์คันเร่งแล้วก็สั่งจ่ายไปที่มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าทาง เอ เจ เนี่ยหรือ yadea เนี่ยนะครับเขา จำกัด อ่าเขาเขามีรับประกันแบตเตอรี่ให้สามปีนะครับมอเตอร์เอาโทษทีฮะแบตเตอรี่สองปีนะครับมอเตอร์สามปีเขาเลยบล็อกความเร็วมาไว้ที่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เมื่อพ้นระยะประกันแล้วกล่องตัวนี้นะครับสามารถที่จะ modify ได้ถึงหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นกล่อง control แต่งได้ครับแต่งได้แต่อยู่ในระยะประกันอย่าเพิ่งแต่งนะ อ่าคราวนี้มาดูตัวหนึ่งนะครับคือ นี่ครับ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เป็น brushless นะครับขนาด สองพัน วัตต์นะครับ อ่าตัวนี้เขาจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่อยู่ในล้อเลยนะครับ การ maintenance ไม่ยากครับคือตัวนี้เขาจะมีนี่ฮะลองมาดูใกล้ๆเลยครับเขาจะมีซีลนะฮะซีลตัวนี้นะครับ การบำรุงรักษาก็แค่ปีละหนึ่งครั้งนะครับเปลี่ยนนะครับแต่หนึ่งปีเนี่ยไม่ใช่ว่าหมายหมายหมายความว่าเขาเสียนะเราเปลี่ยนเพื่อต้องการเขาสดอยู่เสมอ นะครับจะได้ใช้กันไปนานๆนะครับตัวนี้แช่น้ำได้เลยครับจุ่มลงไปในน้ำได้เลยสี่สิบเซนนะครับน้ำไม่เข้านะครับ ทนมากนะครับตัวนี้ brushless เสียยากครับผม เรามีรับประกันให้ถึงสามปีนะครับ อ่านี่ก็คือหลักๆของรถไฟฟ้านะครับมันก็จะมีแค่แบตเตอรี่กล่อง control แล้วก็มอเตอร์นะครับถามว่าประหยัดไหมนะครับ แบตเตอรี่ชุดหนึ่งเนี่ยเขาใช้ได้สี่ปีถึงแปดปีเลยนะ นะฮะตัวนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่า ครบสี่ปีแล้วนะครับเสื่อมไหมครับมีเสื่อมนะครับแต่ว่าการเสื่อมของบริษัท yadea เนี่ยเขา เหมือนกับวิจัยมานะครับว่าการเสื่อมของเขาอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวไหนเสื่อมมากเสื่อมน้อยนะครับเรามาเช็คเป็นเซลล์เลยนะครับ ถ้าเกิดเซลล์นี้เสียนะครับ ราคาถูกมากนะครับ เซลล์หนึ่งนะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับหรือถ้าเราบอกว่าโอ้ยเรามีตังค์นะครับอยากจะเปลี่ยนหมดเลยนะครับทั้งหกลูกนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ดสิบสองโวลต์เนี่ยนะครับอยู่ที่หมื่นกลางๆแค่นั้นเองนะครับคุณก็จะใช้ยาวๆกันได้สี่ปีห้าปีต่อไปเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวว่า รถไฟฟ้าเนี่ย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจะกลายเป็น อของเล่นต่อไปหรือว่าจะกลายเป็น ยนตกรรมที่ใช้แค่ปีหนึ่งแล้วไปอยู่ในห้องเก็บของจะไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะครับจะเป็นปัจจัยที่ห้าสำหรับ อของ การเดินทางนะครับของพวกเราในอนาคตนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะทำงาน Delivery นะครับอยากจะใช้ในการเขาเรียกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ยังไม่มีรถน้ำมันนะครับผมอยากให้คุณเลือกตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้คุณคืนทุนได้ไวมากแล้วคุณมีเงินเหลือเก็บ นะฮะกลับบ้านนะฮะอย่างแน่นอนนะครับ การประหยัดของรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จะประหยัดกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้า เท่าเลยนะครับเปรียบเทียบง่ายๆครับถ้าน้ำอัดลมเนี่ย ที่เรากินกันขวดละสิบบาท ถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับน้ำอัดลมเหลือเพียงแค่หนึ่งบาทนะครับ ถามว่าดื่มไหมดื่มนะครับ เงินทอนอีกเก้าบาทเรากลับบ้านครับเราตรงนี้นะฮะคือเป็นนวัตกรรมที่ผมคิดว่า มันน่าจะมาแทนที่รถน้ำมันได้ที่เมืองจีนเขาเปลี่ยนกันหมดแล้วนะครับรถน้ำมันเขาไม่ใช้กันแล้วเพราะเขารู้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ย มันประหยัดจริงๆแล้วมันเหลือเงินกลับบ้านและที่สำคัญคือ อุปกรณ์มันน้อยฮะมีแค่สามอย่างนี่ครับแล้วก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันทนทานมากนะครับน้ำก็ไม่กลัวนะครับ โอเคนี่เรามารู้จักคร่าวๆกันนะครับภายในนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ